เปรียบเสมือนโอเอซิสนะครับทำเป็นน้ำหยดไว้ ตลอดเวลา น้ำหยดเนี่ยเสียน้ำไม่มากต่อเดือนเสียไม่เยอะ แต่สามารถทำให้พื้นที่ตรงนั้นน่ะมัน ชุ่มชื้นและเกิด เป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องรดน้ำ ต้นไม้รอบๆเนี่ยก็ เจริญเติบโตเพราะน้ำในโอ่งมันเต็มแล้วมันก็จะล้นออกรอบๆข้างๆซึ่ง อย่างต้นใบเตยเตยหอมหรือว่าต้นมะพร้าวต้นนี้ที่โตขึ้นมาได้ก็ หยดไว้เป็นอย่างเงี้ยมานานแล้วเป็นหลายปีแล้วนะ ผมทำอย่างเงี้ยหลายปีแล้ว ไม่เคยปิด เปิดหยดไว้นะครับเป็นเหมือนเปรียบเสมือนโอเอซิสนะเนี่ยรอบๆกลายเป็นมีสิ่งมีชีวิต